นะโมตัสสมัยอภัยมัทาอวโรกิเตโสรายโพธิสัตวายมหาสัตวายนมพัทานะโมเตซื้อแต่ปุกิวโคกิรังกวงแต่เลงกัมกวงสีอิมพอสะทั้งชิโตอมเกลหัวโตเกลหัวโตเกอหัวโตล้อเกหัวโตล้อเกหัวโตสัมภอเทียงเหล่าซิ่งตีเหล่าซิ่งนั่งหนีหลังลังเลซิ่งเจ๊กเจียใจหัววิติ้งนโมโมอปอเยปอลอปินะโมตัสสมัยอภัยมัทาอวโรกิเตสวรายโพธิสัตวายนะมหาสัตวายนมพัทานะโมนะโมเตซื้อแต่ปุกิวโคกิวลังกวงแต่เลงกัมกวงสีอิมพอสะนะโมเตซื้อไตปุกิวโคกิวลังกวงไตเลงกัมกวงสีอิมพอสะนะโมเตซื้อไตปุกิวโคกิวลังกวงไตเลงกัมกวงสีอิมพอสะทั้งชิโตอมกิโลหัวโตกิโลหัวโตกิอหัวโตลอเกียวหัวโตลอเกียวหัวโตสัมพอเทียงเหล่าซิ่งทีเหล่าซิ่งนั่งหลีลังลังลีซิ่งเจ๊กเจียใจอิงหัววิติ้งนะโมโมอปอเยปอลอปินะโมตัสสมัยอภัยมัทธาอวโรกิเตสวรายโพธิสัตวายมหาสัตวายนมพัทานะโมเตซื้อไตปุกิวโคกิวลังกวงไตเลมกัมกวงสีอิมพอสะนะโมเตซื้อไตปุกิวโคกิวลังกวงไตเลงกัมกวงสีอิมพอสะนะโมเตซื้อไตปุกิวโคกิวลังกวงไตเลงกัมกวงสีอิมพอสะทั้งเชโตอมเกลหัวโตเกลหัวโตเกอหัวโตลอเกหัวโตลอเกหัวโตสัมพอเทียงหล่อซิ่งตีหล่อซิ่งนั่งหลีลังลังหลีซิ่งเจ๊กเจียใจอิงหัววิติ้งนะโมโมอปอเยปอลอปินะโมฮูนะโมฮวบนะโมเจงนะโมกิวโคกิวลังกวงสีอิมพอสักตั้งชิโตอมเกลหัวโตเกลโตเกอหัวโตลอเกหัวโตลอเกหัวโตสัมพอเทียงหล่อซิ่งตีหล่อซิ่งนั่งหลีลังลังหลีซิ่งเจ๊กเจียใจอิงหัววิติ้งนะโมโมอปอเยปอลอปินะโมตัสสมัยอภัยมัทาอวโรกิเตโสรายโพธิสัตวายมหาสัตวายนมพัทานะโมเตซื้อแต่ปุกิวโคกิรังกวงแต่เลงกัมกวงสีอิมพอสะทั้งชิโตอมเกลหัวโตเกลหัวโตเกอหัวโตลอเกหัวโตลอเกหัวโตสัมพอเทียงเหล่าซิ่งตีเหล่าซิ่งนั่งหนีหลังลังเลซิ่งเจ๊กเจียใจอิงหัววิติ้งนะโมโมอปอเยปอลอปินะโมตัสสมัยอภัยมัทาอวโรกิเตสวรายโพธิสัตวายนะมหาสัตวายนะมพัทานะโมนะโมเตซื้อไตปุกิวโคกิวลังกวงไตเลงกัมกวงสีอิมพอสะนะโมเตซื้อไตปุกิวโคกิวลังกวงไตเลงกัมกวงสีอิมพอสะนะโมเตซื้อไตปุกิวโคกิวลังกวงไตเลงกัมกวงสีอิมพอสะทั้งชิโตอมกิโลหัวโตกิโลหัวโตกิอหัวโตลอเกียวหัวโตลอเกียวหัวโตสัมพอเทียงเหล่าซิ่งทีเหล่าซิ่งนั่งหลีลังลังหลีซิ่งเจ๊กเจียใจอิงหัววิติ้งนะโมโมอปอเยปอลอปินะโมตัสสมัยอภัยมัทธาอวโรกิเตสวรายโพธิสัตวายมหาสัตวายนมพัทานะโมเตซื้อไตปุกิวโคกิวลังกวงไตเลมกัมกวงสีอิมพอสะนะโมเตซื้อไตปุกิวโคกิวลังกวงไตเลงกัมกวงสีอิมพอสะนะโมเตซื้อไตปุกิวโคกิวลังกวงไตเลงกัมกวงสีอิมพอสะทั้งเชโตอมเกลหัวโตเกลหัวโตเกอหัวโตลอเกหัวโตลอเกหัวโตสัมพอเทียงหล่อซิ่งตีหล่อซิ่งนั่งหลีลังลังหลีซิ่งเจ๊กเจียใจอิงหัววิติ้งนะโมโมอปอเยปอลอปินะโมฮูนะโมฮวบนะโมเจงนะโมกิวโคกิวลังกวงสีอิมพอสักตั้งชิโตอมเกลหัวโตเกลโต เกียวอหัวโตลอเกียวหัวโตลอเกียวหัวโตสัมปอเทียงหลอซิ่งทีหลอซิ่งนั่งหลีหลังหลังเลซิงเจ๊กเจียใจอีหัววิติ้งนโมมออปอเยปอลอปิกนะโมตัสสมัยอภัยมัทาอวโรกิเตโสรายโพธิสัตวายมหาสัตวายนมพัทานะโมเตซื้อแต่ปุกิวโคกิรังกวงแต่เลงกัมกวงสิอิมพอสะตั้งชิโตอมเกลหัวโตเกลหัวโตเกอหัวโตลอเกหัวโตลอเกหัวโตสัมปอเทียงหลอซิ่งตีหลอซิ่งนั่งหลีหลังหลังเลซิงเจ๊กเจียใจอีหัววิติ้งนะโมมออปอเยปอลอปิกนะโมตัสสมัยอภัยมัทาอวโรกิเตสวรายโพธิสัตวายนะมหาสัตวายนะมพัทานะโมนะโมเตซื้อไตบุกิวโคกิวลังกวงไตเลงกัมกวงสีอิมพอสะนะโมเตซื้อไตบุกิวโคกิวลังกวงไตเลงกัมกวงสีอิมพอสะนะโมเตซื้อไตบุกิวโคกิวลังกวงไตเลงกัมกวงสีอิมพอสะตั้งชิโตอมกิโลหัวโตกิโลหัวโตกิอหัวโตลอเกียวหัวโตลอเกียวหัวโตสัมพอเทียงหลอซิ่งทีหลอซิ่งนั่งหลีหลังหลังหลีซิงเจ๊กเจียใจอิงหัววิติ้งนะโมมออปอเยปอลอปินะโมตัสมัยอภัยมัทธาอวโรกิเตสวรายโพธิสัตวายมหาสัตวายนมพัทานะโมเตซื้อไตปุกิวโคกิวลังกวงไตเลมกัมกวงสีอิมพอสะนะโมเตซื้อไตปุกิวโคกิวลังกวงไตเลงกัมกวงสีอิมพอสะนะโมเตซื้อไตปุกิวโคกิวลังกวงไตเลงกัมกวงสีอิมพอสะทั้งเชโตอมเกลหัวโตเกลหัวโตเกอหัวโตลอเกหัวโตลอเกหัวโตสัมพอเทียงหลอซิ่งตีหลอซิ่งนั่งหลีหลังหลังหลีซิงเจ๊กเจียใจอิงหัววิติ้งนะโมมออปอเยปอลอปิกนะโมฮูกนะโมฮวบนะโมเจงนะโมกิวโคกิวลังกงสีอิมพอสักตั้งชิโตอมเกลหัวโตเกลโตเกอหัวโตลอเกหัวโตลอเกหัวโตสัมปอเทียงหลอซิ่งทีหลอซิ่งนั่งหลีหลังหลังหลีซิงเจ๊กเจียใจอิงหัววิติ้งนะโมมออปอเยปอลอปิก